สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นาง อันนี้ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกหมดทุกหมู่บ้าน เขตถิ่นดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮานี้ ฝากแน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบ้าง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน นามมาก่อนผู้ข้าเพียรนภาเป็นซื่อ ขอให้จำจื่อไว้ไปหน้ายาสุลง บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอทุ่งเขาหลวง บ้านหวายหลุมตำบลนาบ้า ให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจั่งค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องอ้าย ไปแวะยามถามหา เพียรนภายินดีต้อนรับผู้สู่คน เด้อพี่น้อง เร็วไปหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> เร็วไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง มาพี่น้องมาจัด เพลงนี้สิไลฟ์สดวันอาทิตย์นี้เด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้เป็นเพลงนี้พี่น้อง เอาที่สบายใจ ลำขอนแก่นพี่น้อง ม่วนวนไป ในนามยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง ฝากผลงานกินไปลำไป ฝากผลงานกินไปร้องไป ถ้าหากสิให้สบายใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ ที่แน่ๆ แน่ๆ ข้อยเป็นคนมักม่วน ที่แน่ๆ ข้อยนี่เป็นคนมักม่วน ความสามารถล้วนๆ บ่ได้ก๊อปปี้ผู้ใด ก็อยากได้ อยากดังคือเขา ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง อยากเห็นเด้ อยากเห็นล้านวิวคือเขา คันบ่ดังข้อยก็บ่เซา สิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแชร์ ที่จะให้ดีแท้ๆ ให้เพิ่นกดแชร์กดไลค์ สับตะไคร้ ตะไคร้หัวสิงไคร้กิ่งข่า วาสนาส่ำนี้สิพอได้แน่บ่น้อ นบจอกก็วอนเจ้าพ่อพระลานชัย ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง ซ้อมพี่น้อง บ่ทันเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพลงเจ้าของพี่น้อง เพลงเจ้าของพี่น้อง ร้องเองแต่งเองพี่น้อง อ้าว บ่ต้องเกรงใจไผ สำบายใจพี่น้อง เอามันตะลองจักเพลงเจ้าของหน่อย สามเพลงพี่น้อง อันนี้คือเพลงเอาที่สบายใจ ลำทำนองขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปไสดอกพี่น้อง อยู่กับหม่องสับข่าสับตะไคร้เนี่ยพี่น้อง โปรโมท โอ้ย โปรโมท <laughs> โปรโมทเพจเฮาเนี่ยจังได๋พี่น้อง โอเคพี่น้อง บัดนี้มาสรรเมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้อง อ่อมเนื้อติดมันใส่บักหุ่งพี่น้อง ใส่บักหุ่ง ใส่ผักกะแยงพี่น้อง หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ อันนี้ก็แต่งเองนะพี่น้อง <laughs> ได้สองวรรคพี่น้อง บ่ไปไสมาไส จบตอนนี้พี่น้อง ส่ำนี้ละ ร้องหลายเถาะ มัน <laughs> ขี้คร้านฟัง กินพี่น้อง เฮ็ดงานวนไปคือเก่า มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกิน อย่าว่ากัน คันว่ากันมันความดันขึ้น <laughs> ก็สิมีแหนมนำเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง คั่นหน่อยโพดพี่น้อง ห้าห่อ ห้าห่อ ห่อส่ำนี้ล่ะ กินดีพี่น้อง ประชาชน <laughs> ประชาชนกินดี ป้ากับหลาน แซ่บ เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง มีอากาศดีๆ เนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามากดแชร์กดไลค์ ทางยูทูบก็ดี ทางเอาที่สบายใจบายนางเฟซบุ๊กก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ จะไม่ลืมพระคุณคือว่า จะมีสามซิงเกิลเด้อพี่น้อง ซิงเกิลแรกเป็นเอาที่สบายใจลำเต้ย ซิงเกิลที่สอง เอาที่สบายใจ by นางลำเพลิน ซิงเกิลที่สามก็สิเป็นเอาที่สบายใจลำขอนแก่นพี่น้อง อาจสิมีลำลอง อาจสิมีลูกทุ่งนะพี่น้อง สงครามบ่ทันจบ อย่าฟ้าวนับศพทหารพี่น้อง <laughs> อาจสิมีต่อ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้พักไปก่อน พักเบรกไว้ก่อนเนาะ มันเยอะพี่น้อง มันเยอะ งานก็หลาย บ่มีเวลาแต่งดอก <laughs> แง่นหงายไตขึ้นกับสามเพลงเดียวพอแล้วพี่น้อง มีผักอันนี้บ้าง มีผักกะแงง ต้นหอม อยู่ไสล่ะลูกโดด บ่เห็น เห็นแบบๆ อยู่ซื่อนี่มันเนาะ ลูกโดดใส่หลายอยู่เด้มันเนาะ เนี่ย ลูกโดดใส่บ่ได้พี่น้อง ลูกโดดแปลว่าพริก พริกอ่อนนะพี่น้อง ก็บ่ได้อ่อนออกว่า เกิดกัดเข้าไปก็โหลดตึ้งแล้วนะ เห็นบ่ ออกกันมา จ้า จ้า เว้ย โดดตึงเด้พี่น้อง เนื้อติดมันพี่น้อง แซ่บครับ เป็นคนที่มักอ่อม เวลากินก็ส่ำเก่าพี่น้อง 10 นาที บ่เกินนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ เอาที่สบายใจ by นาง ก็สิมีทั้งกินทั้งร้องนะพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง กันผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย <laughs> หาที่สมัครสแมัครก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ทั้งกินทั้งร้องพี่น้อง ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากผลงานเพลงนะพี่น้อง สามเพลงพี่น้อง ร้องเองพี่น้อง แต่งเองร้องเองเด้อพี่น้อง ดนตรีซื้อพี่น้อง <laughs> ดนตรีซื้อพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เข้ากันไปพี่น้องเอ้ย หัดอยู่ ถึงสิเป็นเพลงเจ้าของก็ต้องหัดพี่น้อง เพราะว่า คนกับดนตรีอยู่บ่ไกลกันเนาะ ส่งแต่เสียงไป ส่งแต่เสียงไปก็มาย่อเสียงใส่พี่น้อง ก็แล่นนำบ่ทัน ลางเทื่อ ลางเทื่อก็ช้าไป <laughs> บ่อนมืออาชีพเด้อพี่น้อง <laughs> บ่อนมืออาชีพ หัดพี่น้องหัด เอาที่สบายใจ by นางสิมีหัดร้องหมอลำเด้อพี่น้อง หัดเกริ่น หัดโอ ก็สิมีลำกลอน ลำกลอน ลำอุบล ลำขอนแก่น ลำกาฬสินธุ์ สารคาม ลำลอง ก็สิมีหลายลำพี่น้อง มาเสนอสู่ฟัง หัดพี่น้องหัด ร้องบ่เป็น ลำบ่เป็น แต่ว่าอยากหัด หัดร้องหัดลำ แซ่บแบบอ่อม อ่อมตัวจุ่มกุ่มนะ กินบ่หมดดอกพี่น้องผู้เดียว เดี๋ยวคนสวยสิมากินนำ กินอยู่ไสก็บ่แซ่บคือเฮือนเจ้าของอะ แม่กินอยู่เมืองไทยก็บ่แซ่บคืออยู่นี่ ปลาแดกคนละไหคือว่า มันแซ่บพี่น้อง เวลาเดินทางเนาะ ต้องมา 10 กว่าชั่วโมงเนาะ 20 กว่าชั่วโมง เดินทาง มันไกล อเมริกาถึงเมืองไทยประมาณ ตั้งไว้โลด 20 พี่น้อง 20 กว่า คันไปหลายต่อก็สิเพิ่มไปหลายอยู่ คิดว่านั่งเครื่องบินล่องๆ ไป นั่งล่องไปพักบ้านนั่นบ้านนี้ เมืองนั่นเมืองนี้เนาะ บัดนี้มันก็เมื่อย ต่อก็แม่ฮอดบ้านแนวกินดีปานใดก็บ่คิดอยากนี่ กินได้แต่ตำบักหุ่งกับกุ้ง <laughs> กินได้แต่ตำบักหุ่งกับข้าวเท่านั้น กับข้าวเขาหามามันแต่แนวดีกินบ่ได้ บ่คิดอยาก กินข้าวกับตำบักหุ่งเท่านั้นจบ แหนมหมูไหมพี่น้อง ส้มหมู ใส่หนังแหน่นะ หนังเขาเจ้าก็หั่นฝอยๆ มาพี่น้อง แช่แข็งมา ก็คือของแท้เด้อ <laughs> คันมันแซ่บลูกข้อยสิว่าคือของแท้ <laughs> ขนาดบองปลาแดกมาใหม่ บองปลาแดกมาใหม่ แม่เฮ็ดบอง แม่เฮ็ดปลาซะแล้ว เอาปลาแดกมาเฮ็ดปลา มาบองให้กิน เขาว่าคือของแท้เด้อ <laughs> <laughs> คนเมืองนอกพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องปลาแดกหรอก เฮ็ดกินเอาพี่น้อง ซื้อปลานิลมา ปลานิลเป็นโต มาตัดเป็นท่อนน้อยๆ แล้วก็ไปเฮ็ดปลาแดก ประหยัดพี่น้อง เพราะปลาแดกมันแพงอยู่เนี่ย กินซุมื้อเนาะ โอเคพี่น้อง เอาละ บ่หลายใหญ่ห้องสิโดน เฮ็ดงานวนไป งานกำลังเข้ามาหลายพี่น้อง เจ้าสาว เมืองเขาเปิดแล้วล่ะ โทรมา เอา คำเดียว คำเดียวพอ โอ้ ถึงลูกโดด แฮนเด้ แฮนก็หมายถึงจี๊ดจ๊าดเด้อพี่น้อง พริกที่มันจี๊ดจ๊าด มันแฮน มันแฮน <laughs> อ๋อค่ะ มาฟังเพลงอ่อมกบใส่ผักกะแยง ปิดท้าย ปวดขา เออ คือบ่น้ำมา อ่อมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ โอเคพี่น้อง <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะพี่น้อง ซับข่าซับตะไคร้ เอาที่สบายใจ by นางพี่น้อง ทางยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง ปูนๆ